มะละกอค่ะโอ
ยังยัง
นี่เขาบอกอยู่เพื่อลูกนะ
้ย วันนี้อยู่เพื่อลูกเหรอคะโอ้โหเนาะ
โอ้มะละกอเต็มเลยโอ้ยมะละกอดู
ไม่ยอมทิ้งลูกเนาะ
ไม่ยอมทิ้งลูกครับไม่
แต่ขนาดยืนต้นตายก็ยังไม่ทิ้งลูกนะคะเนาะ
นี่นะคะก็
โอ้น้ำเยอะขนาดนี้นะคะ
บรรยากาศค่ะ FC ดูนะคะ
น้ำเยอะค่ะ
โอ้ไม่เคย
อ้าวจอดแล้วนะคะ
เราไม่เคย
หรือว่า
จอดรถสวนกันครับ
เราเพิ่ง
อ๋อรถสวนกัน
จอดรถสวนกันไม่ใช่จอดนั่นรถสวนกันครับ
นะคะครั้งนี้นะคะ
คิดว่าไปไม่ได้ซะแล้ว
ฝั่ง
นี้นะคะมีนาข้าวนะคะ
ดูนะครับดูข้างหน้าด้วยนะครับ
อุ้ย
ฝั่งนี้มีนาข้าว
นี่ข้าวนะพี่อนุวัฒน์
ค่ะแต่ก็คงไม่ท่วมนะ
อย่ามาท่วมเลยนะคะ
อันนี้
คะฝั่ง
ข้าวนี่
ไม่ท่วมเนาะเขากันอยู่เนาะเขาเอาอยู่เนี่ย
เขาเอาอยู่นะคะฝั่ง
อ๋อเอาอยู่แล้วเหรอ
น่าสงสารบอก
นี้ข้าวกำลังออกรวง
อุ
คุณ
้ย
นะ
ไก่
ถ้าล้นมาทางนี้นะคะหมดแน่เลยนะ
สุดยอดมากเลยค่ะ ครับ
อยู่คนละฝั่งนะคะอยู่คนละฝั่งนะคะฝั่งนี้นะคะ
ทางนี้ไม่ท่วมนะครับพรุ่งนี้ไม่ท่วมครับมีถนน
นี่นะคะขบวนของเราก็ยาวนะคะอันนี้ขบวนข้างหลังนะคะ
ฝั่งนี้ท่วมนะคะ ก็จะขบวนนำหน้า
ประมาณ
ก็ยาวไม่แพ้กัน
1 8 กิโล
ฝั่งนี้ไม่ท่วม
นะคะ
ค่ะพี่แอน
ไปท่วมแต่ฝั่ง
ขบวนน้ำหน้าก็ยาวไม่แพ้กันอุ้ยลมเย็นสบายเลยนะคะ
นี่นะคะดูขบวนทรมานเรานะคะ
นี่ แต่มีกลิ่นเน่าโชยมานะคะ
นะครับขบวนอ๋อ
ไม่น่า
เน่าเนื่องจาก
เน่าเน่าเน่า
ค่ะ
ปลาก็เน่าเลยเห็นไหมเห็นปลาใช่ไหมโน่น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 
ผลผลิต ไหน ปลาไหนเน่านู่นนู่นนู่นค่ะ
ลอยน้ำอยู่โน่น โน่นเป็นแถวโน่นลอยเป็นแถวเลยโน่น
แสดงว่าตรงนี้
โน่นโน่นดูปลาโน่น
เยอะโอ้ย
นี่ปลาก็เน่านะคะ
ปลาลอยมา
ปลามาจากกระสังหรือเปล่าคะ
กระชังกระชัง
เยอะมากเลยเนาะ
เยอะมากเลยนะคะเนาะ
ลูกปลาก็มีลูกปลา
เนี่ยลูกปลาก็ตายหมดนะคะ
อ๋อที่มันตายเพราะ
ปลาตายเลย
ว่าน้ำเน่าข้าวเน่า
ใช่ใช่
คงออกมา
ค่ะมันก็เลย
เป็นไอ้นั่นเลยเนาะ
ค่ะ
มากเลยค่ะต้นค่ะ
นี่ โอ้ปลาขาวๆนะคะปลา
นี่น่าจะเป็นฟาร์มปลานะครับ
ตายหมดค่ะเพราะว่า
ปลานะ
มันน้ำเน่านะคะน้ำเน่าเนาะ
น้ำเสียทำให้ปลาเนี่ย
ค่ะเพราะว่ามันมีผักเน่าอะไรเน่าข้าวเน่าด้วยล่ะค่ะ
ปลาตาย
ใช่
ปลา
โอ้ปลาตายเพียบเลยนี่
ปลา ปลาตายเยอะเลยนะคะ โอ้มีแต่ปลาทั้งนั้นเลยนะคะ
ตายเยอะครับตรงนี้ปลาเน่านะครับเพราะน้ำมันเน่า
มีนาข้าว
ค่ะน้ำมันเน่าจริงๆ
ก็นี่นะคะก็
อ๋อนึกว่ามีแต่ฝั่งทางโน้นนะคะทางขวามือไม่ท่วมนะคะฝั่งขวา
นะคะ
ฝั่งท่วมฝั่งเดียวนะครับฝั่ง
นี่
โอ้
นี่
ซ้ายมือ
ท่วมฝั่งเดียวนะ
ท่วมแค่ฝั่งท่วม
ฝั่งนี้ไม่ท่วม
ฝั่งนี้ไม่มีนะครับเอาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ข้าวเขียวนะครับ
นะคะข้าวนะคะฝั่งขวา
นี่เขาคงจะรอเกี่ยวข้าวอยู่แล้ว
แต่ว่าถนน
อย่าท่วม
ปลาเยอะมาก
ก็ทำไว้ดีครับนี่กันน้ำอยู่เลยนะครับ
นะคะอย่าท่วม โอ้โห
ปลา
นกก็เป็นฝูงๆมาหากินปลานะ
ตัวใหญ่มากเลย
กินข้าวครับ
นี่ อ๋อ
นกเขากินข้าวไม่กินปลา
อ๋อนกเขากินข้าว
เอาเพศนกเขาเป็นไหม
คะ
นกเขา
เป็นค่ะ
นกเขาคู่รัก เนี่ยเขาแต่ไม่ใช่เดี๋ยวคนทางไอจีเขาจะดราม่า สนุกสนานแก้เหตุ
มากมายนะคะเกิดความเสียหายมากมายนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราได้เอา
มีปลา
ข้าวสารอาหารแห้งนะคะได้มาแจกให้กับ
เพราะปลาที่เป็นๆอยู่ก็น่าจะมีนะครับ
ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะคะก็
ตัวใหญ่ที่มันแข็งแรงมันก็คงจะอยู่ได้
นะคะ
ป้า
ฝั่งด้านนี้ท่วมฝั่งด้านซ้ายมือเราจะท่วมครับ
ก็ ปลื้มใจนะคะแล้วก็
พี่ต่อ
อยากให้นึกถึง
พี่ต่อ
ที่ได้ช่วยชีวิต
เอาถังมาเก็บปลาไปทำปลา
ที่เราได้ระวัง
เรา
นั้น
รถไม่ออกมาน้ำมาเมื่อไหร่เรียบร้อยเลย
อาหารแห้งนะคะ
เออถ้าน้ำมานี่แน่นอน
ไม่
ไม่รอดค่ะ
โอ้ นาข้าวทั้งหมดเลยเหรอ
เพราะว่าฝั่งนี้มันจะ
เสียหายหมดเลยนะคะคงจะไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่า
ต่ำกว่าฝั่งนี้นะคุณอนุวัฒน์
ชิดก่อนครับคันนั้นหักพวงมาลัยลงไปหน้าหน่อย
ไม่รวมไม่เห็นเลยนะคะ ฝั่งขวามือนะคะทำไมไม่ท่วมนะคะไม่ท่วม
โอ้โหนี่นะคะรถ เบียดกันยากเลย
นิดเดียวนิดเดียว
เออนั่นไงนั่นไง
มาได้ครับ โอ้ห่างเยอะเลย
หลบหลีกกันลำบากมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
หลบหลีกกันลำบากมากเลยนะคะ
โอ้ผู้เฒ่าด้วยนะครับผู้เฒ่าขับต้องขออภัยครับ
เขาก็กลัวเขากลัวตกล่อง
กลัว
โอเค
โอเคอุ้ยอุ้ยของ
โอ้ย
ถอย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 
เราตก
ลุงพูดอย่าไป
ถอยค่ะถอยถอย ไม่จะเดินต่อ
ได้ได้ ของเราวัยรุ่นครับขับ
วัยรุ่น
เร็ว
วัยรุ่น
โอ
มากเลย
65
้
วัยรุ่นแรกแย้ม
มีสวนกล้วยด้วย
อันนี้สวนกล้วยนะคะ
สวนกล้วยนะคะ ก็กำลังจะ
แต่ฝั่งนี้ไม่ท่วมนะคะ ฝั่งขวาไม่
ฝั่งนี้ไม่
ท่วมฝั่งซ้ายนะคะแต่ถ้าไม่มีถนนกั้นแล้วก็คงจะท่วมหมดละค่ะเนาะ
เรามานะ
ทำถนนก็ป้องกันไว้ดี
ค่ะ
ตรงนี้น่าจะมีแม่น้ำหรือมีคลองอะไรสักอย่างนะ
ค่ะ หรือว่าจะมีเขื่อนเนาะ
อาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราไปก็รู้
ค่ะ ยังไม่ถึงจุดหมายนะคะ
บ้านห้วยชันเหรอ
แล้วนะคะ
ข้าวก็เน่านะคะ
โอ้ข้าวเขายังอยู่นะคะข้าวเขายังอยู่
บ้านห้วย บ้านห้วยชันนะคะบ้านห้วยชันนะคะนี่นะคะ เราก็ถึงบ้านห้วยชันนะคะโอ้ย